สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนและการรายการ แคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Power Rangers Time Force ครับผม โอเคตอนคลิปก่อนนะเล่นไม่ด่านแรกนะนี่มาด่านสองนะโอเคโอเคไปกันเลยนะผมด่านสองนี้จะเป็นด่านไอ้โลกของคาร์บอยนะโอเคเอาสีเอา Blue Ranger นะผม
All right.
โอเคมาโลกคาร์บอยนะ
The criminals have imprisoned the town sheriff
โอเค ภารกิจคือช่วยคนนี้นะผมโอเคมีหลอดพลังมาอันนี้ต้องเออทุบไปพับพับอืมฮึบโอเคได้ชิปนี้เพื่อเปิด
and have set
ประตูตรงนี้นะผมเอาให้ครบฮึบอืมฮึบฮะอือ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 เยี่ยมโอเคมีเลือดอยู่ไปกันต่อฮะอืมอืมฮึบอืมโอเคไปต่อฮึบอืออาชูราสไตล์อึ๊บอึ๊บเดี๋ยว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 ทางนี้ทางแยกทางแยกอืมอุ้ยอุ้ยฮึบอืมนี่ระวังก้อนหินด้วยนะตกฮึบโอเคจุดตรงนี้ไปเอากุญแจไปกุญแจนะอยู่ตรงนี้กุญแจฮึบฮึบฮึบโอเคข้ามขอดไม้ไป
You have found a disruptor. Excellent, Ranger! You
เจียม excellent ฮึบตรงนี้มีทางต่อนะฮับอืออืออุ้ยหัวใจหัวใจเออเอาซะหน่อยฮับอืมฮึบฮึบฮับอืออืออือฮึบอืมเยี่ยมโอเคได้อัพเพิ่มโอเคปั๊มตรงนี้โอเคหมดพอดีโอเคอีกชิ้นหนึ่งอยู่อย่างนี้
Good move, Ranger!
โอเคได้เป็นสองชิ้นแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบอึบเฮ้ยอึบเกือบไป โอเคไปที่เดิมนะ จริงๆตรงนี้ไม่ต้องจัดการให้หมดก็ได้ แค่เราผ่านได้ก็พอแล้ว โอเคปั๊ม ปั๊มหลอดไฟไอ สมิน่านะผม โอเคเข้าไปนี่น่าเจอบอสรอง
Good move, Ranger!
mini boss เนี่ยโอเคได้ที่สาม ฮึบอู้ อืมแม่งระบองไฟด้วย รูปร่างเหมือนหนูสักอย่างเลยแหละ พับอือ อือ ฮึบอือ โอเคอึบพับอือ อือฮึบ ฮึบฮึบเยี่ยม โอเคแค่นี้แหละนะ เราได้ของแล้วไปต่อ โอเคเติมซะหน่อย เยี่ยมไปกันต่อ โอเคทางนี้ทางแยกนะ อุ้ยเหือเหือ อุ้ย เฮ้ยเพิ่มความแข็งแกร่ง ฮึบ แม่งโดนคนเดียว ฮึบ ฮึบ โอเค ชิ้นส่วนอีกอันนึงอยู่ตรงข้างบนนี่นะ ฮึบ โอเคคันมาฮึบ
Good move, Ranger!
โอเคได้ส่วนมาแล้ว โอเคได้ เวลาเพิ่มนะ แล้วก็หัวใจ หัวใจเล็กหน่อย โอเค ฮึบไปต่อ มาตรงนี้อืม อีกชิ้นอยู่ตรงนี้นะ ฮึบ ฮึบ
Awesome! The force field
โอเคประตูเปิดแล้ว แต่อึ๊บ ฮึบอืม โอเคเก็บนาฬิการัวๆ อึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไม่รอกูเลย <laughs> แม่งพังเฉย โอเคตรงนี้เราก็พังซะหน่อย เยี่ยม ฮึบ อึ๊บไปเลย สปีดรันยาวๆน่าจะไปข้างบนนั้นเนี่ย นี่แหละเออตรงนี้อึ๊บ ฮึบ ฮึบไอ้ฮะอืออืออืออืม ฮึบ ฮึบ อุ้ยตก เอาใหม่เลย โอ้ยต้องมาเสียเวลาตรงนี้ ทึบ โอเคนาฬิกา ไอ secret นี่จะอยู่ตรงนี้ทุบตรงนี้ไปโอเคได้ดาว
Well done, Ranger!
โอเคช่วยมาแล้ว
Thanks for rescuing me. Some bizarre-looking monster went that away.
โอเค
Be careful out there.
โอเคบอสไฟแล้ว
He's a mean one for sure.
เป็นเหมือนนกอะไรสักอย่าง
I'm
นี่แหละ โอเคมา ฮึบ อุ้ยอือ ฮึบฮับ ฮึบฮับ ฮึบฮึบ ฮึบฮับ โอเคมาแล้วอืมทุบไป อืม เดี๋ยวต้องรอมันนี่ก่อน โอเค มันจะหมดแล้วเติมหน่อย แม่งจะนี้ไหมเนี่ย โหกูก็เหลืออีกนิดเดียว อ้ว ตาย ไปหนึ่งวิ เอ้ยเหลืออีก ยี่สิบกว่าวิ เออเอาซะเยี่ยม
Fast work, Ranger. This life force bonus is ex-
โอเค
Look out, Ranger!
เหลือสู้หุ่นยนต์แล้ว
The criminal is mutating!
เออขยายใหญ่ โอเคได้บูเนี่ย ซอสโหมดบลูเนี่ย Time Force ไอหัวจรวดนี่มัน เฮ้ย อืม อือ ฮึบอืม อืมกลางกลางทะเลทรายเอ้ยเอ้ยกลางอือ อือ กลางเมืองคาร์บอยเลยกู ฮึบอืม อืมจานบิน ฮึบอึบ อืมอืม อึบเอ้ย เอ้ย เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดนวะ ทำไมกูไม่โดนวะ อืม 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 เออแม่งกว่าจะได้ เออชนะแล้วเยี่ยม ชูมือขึ้นนะ โอเคก็เดี๋ยวขอเซฟไปก่อนนะผม เดี๋ยวจบด่านก็น่าจะมี tutorial ใหม่มา โอเค tutorial ที่สาม
Here we shall learn to grapple and throw your
โอเคนี้ จับนะเออกด โอ จับ
That's it, Ranger. Now you can turn it.
แล้วก็ เออทุ่มไป
Excellent. You'll... In the time...
อันนี้ต้องทำอะไรให้ดันเหรอ เดี๋ยว ไม่เข้าใจ
In the time zones, you may find objects that can be pushed.
สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมเหรอ อ๋อ ผลักเพื่อผลัก ผลัก กล่อง
Easy, isn't it? Only special objects. Some special objects can be destroyed.
อันนี้ทำลายกล่อง ทำลายกล่องได้
Great going, Ranger! Look out for these destructible
โอเค โอเค เซฟรอบนะ
Great job, Ranger! Now it's time to go to the next
โอเคครับผม ด่านที่สามปลดล็อกแล้วนะผม ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะผม ไว้คราวหน้านะก็ก็ขอลาไปก่อนดีกว่าพบใหม่นะ คลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละ บายบายนะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งครับผม โอเค ไปละ